แฟนลูกยางปินรุมจวกลิเบโรสาวไทยกันซีนสาว ฟิลิปปินส์ Try-out ลีกเกาหลี แฟนลูกยางปินรุมจวกลิเบโรสาวไทยกันซีนสาว ฟิลิปปินส์เพราะไม่ปล่อยให้รับบอลขณะ Try-out วอลเลย์บอลลีกเกาหลี วันที่ 29 เมษายน 67 หลังจากสหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลี KOVO ประกาศรายชื่อนักกีฬาที่จะเข้าทดสอบเป็นผู้เล่นโควต้าเอเชีย Try-out ในการแข่งขันโคโววีลีกฤดูกาล 2024-25 นักกีฬาหน้าใหม่ที่ยังไม่ผ่านการ Try-out ในรอบที่แล้วก็จะต้องเดินทางไปคัดเลือกที่เกาหลีใต้ ล่าสุด KOVO ได้แชร์ภาพบรรยากาศการ Try-out ในวันแรกก็ไม่วายมีดราม่าเมื่อแฟนๆฟิลิปปินส์พากันรุมจวกแบมจิดาภานาหัวหนองว่าตั้งใจกันซีนทอดคาร์ลอสหัวสาวชาวฟิลิปปินส์จากจังหวะที่คาร์ลอสตั้งท่ารอรับบอลแต่ลิเบโรสาวไทยพุ่งเข้ามารับแทนสำหรับผู้เล่นที่ผ่านการเลือกก็จะมีชื่อรอดรับเข้าทีมโดยแต่ละทีมเลือกโควต้าเอเชียได้1คนเท่านั้นซึ่งทางสหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลี KOVO จะจัดงานดราฟต์ในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ทั้งนี้โควต้าเอเชียจะได้รับค่าเหนื่อยในปีแรกอยู่ที่ 120,000 ดอลลาร์และ 150,000 ดอลลาร์ในปีที่ 2